ไอ้เหี้ยนั่นสุกุน่า
น่าอ่ะ โอลิชิตมันโกโจ หุบปากกูจะไม่รับออเดอร์มึงไอ้เหี้ย
แต่กูจะสั่งออเดอร์อะทำให้กูสั่งออเดอร์กูจะฮอลโลร้านมึงไอ้เหี้ย
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้แล้วจะเอาอะไรวะ
โอเคกูต้องการเบอร์เกอร์สลัดเฟรนช์ฟราย นักเก็ตไอติมช็อกโกแลตโดนัทไอหมูหอมทอด โค้กเป๊ปซี่น้ำส้มคุกกี้ไข่ปลาน้ำยาบ้านมึงด้วยตังด้วยบ้านด้วยแฟนด้วยลุงด้วย น้องสาวด้วยพี่ชายด้วยย่ามด้วยรถมึงด้วยกิจการด้วยตังด้วยผมมึงด้วยและนั่นทั้งหมดแหละ
โอเคโอเคได้ได้ได้
เดี๋ยว ฉันเรียบางอย่างไป
ไม่สัตว์
สงสัยพวกเราสองคนสั่งเฮียอะไรไม่ได้แล้ว
เฮ้ยกูจำมึงได้มึงขโมยรองเท้ากูไป
เดี๋ยวไอ้ที่นั่นยิงผู้หญิง
ไอ้เฮียต้องรีบไปก่อนที่มันจะสังเกตว่าเราขโมยรองเท้ามันไป
นายผู้ถูกรีบไปกันเถอะ
เฮ้ยเอารองเท้ากูคืนมา
วิ่งเร็วไอ้เฮีย
เฮ้ยกลับมา
ฉันไม่คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียที่เนี้ยเดี๋ยวนะดูที่ถนนก่อนซาโตรุ
โอ้ย
You are my special.
เชียว